สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับผลการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ของ iOS บน iPhone เจ็ด Plus ซึ่งผมไม่มีเครื่องให้ทดสอบเลยครับ แต่ตอนนี้ผมไปหาเครื่องมาทดสอบให้เพื่อนๆได้แล้วครับ แต่ก็มีแค่ iPhone เจ็ด Plus รุ่นเดียวนะครับ ไม่มี iPhone เจ็ด และจะพยายามทดสอบอย่างต่อเนื่องด้วยครับ เราไปชมผลลัพธ์กันเลยครับ ว่า iPhone เจ็ด Plus บน iOS สิบสี่จุดสอง ตัวเต็ม เปรียบเทียบกับ iOS สิบสี่จุดสาม ตัวเต็ม ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบสี่จุดสอง ตัวเต็ม ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core และ Multi Core เท่ากันเลยครับ ตัวเลขไม่ต่างกันเลยทั้งสองเวอร์ชันครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วของ iOS สิบสี่จุดสาม ดีกว่าเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรครับ โดยรวมๆแล้วความเร็ว ซี พี ยู และ จี พี ยู ของ iOS สิบสี่จุดสอง และ สิบสี่จุดสาม แทบไม่ต่างกันเลยครับ จากความเร็วเราไปดูผลการทดสอบแบตเตอรี่กันบ้างครับ ใครจะประหยัดแบตเตอรี่มากกว่ากัน ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบสี่จุดสอง และ iOS สิบสี่จุดสาม บน iPhone เจ็ด Plus ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่า แบตเตอรี่บน iOS สิบสี่จุดสอง ประหยัดกว่า iOS สิบสี่จุดสาม ครับ โดยใช้ไปเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่บน iOS สิบสี่จุดสาม ใช้ไป หกเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ งานนี้เราคงต้องไปรอลุ้นกันอีกทีใน iOS สิบสี่จุดสี่ ตัวเต็มแล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดสาม ตัวเต็มบน iPhone เจ็ด Plus นี้ ความเร็วยังอยู่ในระดับที่ดี แต่แบตเตอรี่สูบเพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ยังไม่ได้อัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดสาม รอก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้าอยากได้ฟีเจอร์ใหม่ๆ ก็คงต้องอัปเดตกันครับ สำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดสาม ไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลใจไปนะครับ เพราะไม่ได้สูบแบตเตอรี่อะไรมากมาย ยังใช้งานได้สบายๆ แล้วไปรอลุ้นกันอีกทีใน iOS สิบสี่จุดสี่ ตัวเต็มกันครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ